ย่านปทุมมีของอร่อย 259 ไม่จำกัดเวลา อาหารบุฟเฟ่ต์เกาหลีที่นี่เลยโซจูหม้อไฟ and ปิ้งย่าง
พิกัด
ร้านอยู่หลังม.รังสิตร้านน่ารักน่านั่งนั่งสบายและมีให้เลือกเยอะตักกันได้เลยทั้งพวกผักและของอื่นๆอีกมากมายจิ้มก็อร่อยไม่ต้องห่วงถึงรสชาติให้เลือกหลายแบบทั้งตักเองและปรุงเองก็มีเครื่องเคียงผักดองกิมจิ
หยิบ นำ มี ทั้ง
ผักสดและบรรดาเห็ดแบบจัดเต็มดื่ม
น้ำ
refill ไม่อั้นของสดๆทั้งน่ากินของมาครบแล้วก็พร้อมลุยเยอะจัดประหลัดบอกกินเล่นนะสั่งเพิ่มได้ตลอดจะเป็นของซีฟู้ดก็มีนะร้านเนี้ยชอบกินชีสก็สั่งได้เลยมีช่องเทชีสด้วยไม่ว่าจะเป็นหมูหมักเนื้อหมักหรือจะเป็นกุ้งอาหารทะเลแบบนี้ที่นี่มีให้จัดเต็มคนดูหมูสไลด์นี้สิน่ากินมากวันนี้เจนสั่งเป็นน้ำต้มยำเข้ากับอาหารซีฟู้ดได้เป็นอย่างดีความฟินใส่เส้นมาม่าลงไปอร่อยเวอร์ชีสแบบนี้กินกับอะไรก็อร่อยโอ้แล้วก็ไปเจอน้ำจิ้มพอนสึสไตล์เกาหลีจิ้มสุกี้ปรุงแบบแซ่บๆชอบแบบกลมกล่อมต้องน้ำจิ้มงาเลยชอบแบบเข้มข้นแบบน้ำจิ้มโคชูจังจี๊ดถึงใจคู่กับกิมจิไม่ต้องลุกไปไหนอร่อยแบบจุกๆยังไม่หมดของกินเล่นที่สั่งมาปุ๊บทอดกันใหม่ๆจานต่อจานทำค้างไว้ให้ตักร้านโซจูหม้อไฟ
ของ เยอะ ของ หรือ ใคร เพราะเขา ไม่ ทุก ซึ่ง เพิ่ม เจอ โอ้โห น้ำ ผัด หรือ เผ็ด กิน สั่ง ไม่มี
and ปิ้งย่างเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนร้านอยู่ตรงหลังม.รังสิตอยู่ติดกับร้านกาแฟอเมซอนเส้นวัดนาวงแน่นอนแล้วว่ากินเสร็จแล้วอย่าลืมไปตักไอศกรีมด้วยนะมาได้แวะเลยอร่อย
ร้าน ถนน แน่ ตาม